สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่สิบ ยี่สิบ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะมาตัดพันธุ์อ้อยส่งให้ลูกค้านะคะ ที่สั่งไว้ อันนี้ค่ะ ที่ลูกค้าสั่งไว้จะมารับเองนะคะ ถ้ามารับเองก็ข้อตาก็ละสามบาทนะคะ มารับเองอันนี้ นี่เป็น เป็นที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็จะออกรากนิดหน่อย นี่ข้อตาละสามบาทนะคะ ถ้ามารับเอง แต่ถ้าจัดส่งก็ข้อตาละ ข้อตาละห้าบาท อันนี้เป็นอ้อย อ้อย เอ่อ สิง ไม่ใช่ อันนี้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้อ้อยท่อนอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ ก็จะมีทั้งลำ ลำเล็ก ลำใหญ่คละเคล้ากันไปนะคะ จะมีลำเล็กลำใหญ่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอ้อย อ้อยสายน้ำผึ้ง นี่ อันนี้จะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งที่เราเพาะ เพาะไว้แล้วมันก็จะออกหน่ออย่างเงี้ยนะคะ นี่ลูกค้ามารับเอง ลูกค้าสั่งไว้ เราก็จะเพาะไว้ให้อย่างเงี้ย นี่คือพันธุ์สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งคั้นน้ำนะคะ อันนี้เป็นอ้อยสายน้ำผึ้ง ชื่อเขาสายน้ำผึ้ง อ้อยคั้นน้ำ ต่อมาจะเป็นอ้อยสิงคโปร์ อันนี้ก็อ้อยสิงคโปร์ ท่อนอ้อย ข้อสังเกตอ้อยสิงคโปร์ก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะคะ เนี่ย ตาเขาจะเป็นร่อง เนี่ยร่อง เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ท่านผู้ชม เนี่ยจะเป็นร่อง แต่ก็ไม่ได้ว่าเสมอไป เอ่อ บางอี บางทีท่อนเล็กเขาก็จะน้อยหน่อยนะคะ ร่องน้อย เนี่ย อันนี้ก็คือไม่มีร่อง ท่อนเดียวกันแหละ ก็มีอยู่แต่มีไม่ ไม่ชัดเจนเนี่ย อันนี้มีร่องนะคะ อันนี้คืออ้อยสิงคโปร์ ข้อสังเกต อ้อยสิงคโปร์ก็ส่วนอ้อยสิงคโปร์นะคะ ถ้าเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งก็อันนี้นะคะ ก็คือคนละแบบกัน ที่สวนนะคะ ที่อื่นไม่ เราไม่รู้แต่ว่าที่สวน อันนี้คืออ้อย เอ่อ สายน้ำผึ้งจะเป็นลักษณะนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ้อยสิงคโปร์ สิงคโปร์จะเป็นร่องอย่างนี้นะคะ อันนี้คือที่สวน ที่สวนไร่ด้วยสองมือแม่นะคะ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญนะคะ ต่อมาเราจะมาแนะนำพันธุ์อ้อย เอ่อ หวานกรอบนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์อ้อยหวานกรอบนะคะ อันนี้คืออ้อยดำมอริชาร์ด ดำเมอริชาร์ดนะคะ อ้อยหวานกรอบที่อ้อยควัน อ้อย เอ่อ อ้อยควันนะคะ อ้อยควัน อ้อยกินได้เลยกรอบหวานอร่อย แล้วจะมีอีกหนึ่งพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ เอ่อ อ้อยหวานกรอบเหมือนกัน แต่เรา เอ่อ ชื่อของเขาก็คืออ้อยสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งแต่เป็นอ้อยหวานกรอบนะคะ ไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำมันคนละอย่างกันนะคะ อันนี้ก็คือหวานกรอบน้ำผึ้ง ตัวนี้ก็เป็นอ้อยสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งคั้นน้ำ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งหวานกรอบ เพราะว่าบางทีคนก็จะสงสัยสับสนว่าหวานกรอบมันมีสายน้ำผึ้งมันมีอะไรมันกี่อย่างประมาณนี้ อันนี้ที่สวนนะคะ ที่สวนเราเรียกสายน้ำผึ้ง อ้อยหวานกรอบสายน้ำผึ้งนะคะ ท่านผู้ชม ก็คือมา มาอธิบายให้เข้าใจ นะคะ บางทีคนก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าอ้อยมันมีกี่แบบกี่อย่าง แต่อันนี้คือไม่ไม่ได้คั้นน้ำนะคะ อันนี้คือกินเลยเป็นอ้อยควั่น อ้อยควั่นอ้อยกินเลย แล้วก็เอาไปขายอ้อยควั่นอร่อยนะคะ คล้ายๆกับมอริชาร์ดแหละ เขาจะคล้ายๆกัน แต่ว่ามอริชาร์ดเขาจะออกเข้มกว่านะคะ มอริชาร์ดจะออกเข้มออกสีดำดู อันนี้คือมอริชาร์ด อันนี้คืออ้อยเอ่อเนี่ย อันนี้คืออ้อยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกรอบนะคะ จะเป็นคนละแบบกัน โอเค วันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากนะคะ วันนี้จะตัดให้ลูกค้าจะมารับที่สวนนะคะ ไร่ด้วยสองมือแม่ ท่านไหนที่สนใจท่อนพันธุ์อ้อยก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง ศูนย์ เราจัดจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ข้อตาละห้าบาทนะคะ ถ้าจะส่งทุกสายพันธุ์ข้อตาละห้าบาท แล้วก็แถมยี่สิบข้อตานะคะ แล้วก็บวกค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาท ขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยข้อตานะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามา ช่วงนี้ก็ยังพอมีอ้อยพันธุ์อ้อยจำหน่าย เราจะคัดพันธุ์อ้อยนะคะ เราจะไม่ส่งอันแก่ไปให้ลูกค้า เราก็จะเอาพันธุ์ที่อัตราการงอกดีนะคะ มาส่งให้ประมาณอย่างนี้นะคะ ให้ลูกค้าไปเอาไปเพาะก่อนแช่น้ำอย่างเงี้ย นี่อ้อยสุพอ้อยสุพรรณนะคะ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ นี่คือสาระดีๆ อันนี้อันนี้อ้อยคืออ้อยที่เขาสมบูรณ์นะคะ เขาจะเขาจะยืดยืดลำยืดข้อได้ยาวมากดู ไม่น่าเชื่อนะ คือเขาสมบูรณ์เขาจะยืดนะคะ อันนี้เขาอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ มาดูการยืดของเขา เนี่ยดู เลยอีกนิดนึงเห็นไหมคะนี่ ยาวมาก ยืดลำ อันนี้คือที่สวนจะใช้อินทรีย์หมดเลยนะคะ ไม่มีเคมีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือคือหนึ่งตัวอย่างที่เขายืดลำดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันเนี้ยคืออ้อยสุพรรณห้าศูนย์ที่สวนไร่ด้วยสองมือแม่ เนี่ยยืดยืดได้ดีมากหน้ามันเป็นหน้าฝนด้วย เขาก็เลยการเจริญเติบโตเขาดี แล้วก็เขาสมบูรณ์ได้น้ำนะคะ ถ้าถามว่าสีอ้อยมันก็จะไม่เสมอไปนะคะ สีมันก็มีเอ่อมันจะมีตั้งแก่อ่อนเข้มแล้วแต่อายุของอ้อยด้วย น้ำก็เหมือนกันนะคะ พอเขาเริ่มแก่เขาก็จะเปลี่ยนสี ถ้าเราลอกกาบก็แล้วแต่นะคะ มันก็อยู่กับสีแดดพื้นที่ด้วย มันไม่ได้ระบุเสมอไปว่าต้องสีนั้นสีนี้ แต่ว่ามันสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์นะคะ วันนี้ก็นำสาระดีๆมาแนะนำคนที่สนใจก็ติดต่อมานะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ